มาแล้วพี่น้องคะมาแล้วแนวทางของหลวงพี่นิรุตนะคะ พี่น้องคะหลวงพี่นิรุตนะคะ พี่น้องคะแนวทางของเราเขาดีอีหลีพี่น้องคะแนวทางของหลวงพี่นิรุตเราเขาดีดีนะคะ พี่น้องมือวันที่เจ็ดพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวเบิ่งเราด้วยใช้พี่น้องเบิ่ง อ่าเริ่มตั้งแต่มือวันที่เจ็ดเลยนะคะ พี่น้องคะวันที่เจ็ดนะคะ แนวทางของหลวงพี่วันที่เจ็ดเนี่ยเป็นมือข้ามโขงความที่พี่น้องสุดนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางสุดนี้เป็นข้ามโขงกับฮานอยนะคะ วันที่เจ็ดนี่เขาเฉพาะกิจลาง เขาเฉพาะกิจลางสองหนึ่งค่ะพี่น้องคะบัดนี้นะคะ เขากาชาดบนค่ะอากาชาดบนเก้าหนึ่งนะคะ พี่น้องคะมาเขาข้ามโขงหกเจ็ดอีกพี่น้องคะมือวันที่เจ็ดเนี่ยมือวันที่เจ็ดนี่แนวทางของหลวงพี่นิรุตกวาดทั้งฮานอยกับข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะบัดนี้มาเมืองมือว่านนี่วันที่แปดนะคะ พี่น้องคะวันที่แปด เอาแนวทางของหลวงพี่แล้วก็เขาอีกแล้วพี่น้องคะเฉพาะกิจลางเขาเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเขาเก้าหนึ่งเฉพาะกิจลางเมื่อวานนี่วันที่แปดนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้หลวงพี่นิรุตมีแนวทางมาฝากแล้ว ชุดนี้เป็นข้ามโขงข้ามโขงกับฮานอยนะคะ พี่น้องคะน้อยเนี่ยแทบสิว่าเขาทุกมือก็ว่าได้เด้อค่ะพี่น้องคะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอแนวทางของหลวงพี่นิรุตฮานอยใส่ได้เบิดมือยังคำค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วพี่น้องทำพระท่านได้กดติดตามอย่าลืมค่ะกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องคะผู้ใดกดแชร์กดติดตามวันนี้ก็ขอให้ อ่ามีโชคไปนำกัน สู้ขู่สู้คนเด้อค่ะพี่น้องคะ